สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน <laughs> วันนี้งานแรก ยื่นภาษี สำนักงานสรรพากรพื้นที่ บึงกุ่ม พื้นที่ 19 ถนนสวนสยาม นะครับยื่นภาษี ยื่นแบบ เรียกยื่นแบบยื่นภาษีทุกวันที่ 7 แต่วันนี้วันที่ 7 ตรงวันจันทร์ ให้ตรงกับวันอาทิตย์ก็เลื่อนมาเป็นวันจันทร์ นะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อว่า ผมจะไปไหน อีกนะครับวันนี้มีงานหลายที่นะครับ หลายที่อยู่ คอยติดตามดู แล้วกันนะครับ ว่าผมจะไปที่ไหนต่อ นะครับมันมืดๆจังกล้อง ไปครับเดินทางต่อ ตามติดชีวิตแมสเซนเจอร์ครับไปดูกันครับว่าผมจะไปที่ไหนครับ ไปครับเพื่อนๆ ตอนนี้มาถึงพระราม 9แล้วครับ ก่อนหน้านี้ผมอยู่ สรรพากรบึงกลุ่มถนนสวนสยามตอนนี้ผมมาถึงพระราม 9ครับเดี๋ยววางบิลก่อนแป๊บหนึ่งครับ ก่อนจะเข้าอาคาร ก็ต้อง วัดอุณหภูมิก่อน นะครับ วัดอุณหภูมิคัดกรอง
เครื่องถ่ายเอกสารครับ
ครับลูกพี่
ทุกที่ผมก็ขึ้นทางนี้ครับ
เท่าไหร่ครับ
368
368เดินผ่านแดดมาแค่นี้ <laughs> แลกบัตรก่อนขึ้นอาคาร
อันนี้ไม่ มันไม่ใช่ตัวไอ้นี่ครับติดตั้งหมึกครับ
ติดตั้งหมึกอะ
นิโก้ส่งของครับติดตั้งหมึก ติดตั้งด้วยครับ
ติดตั้งด้วยต้องเอาไปข้างหลัง
อ๋อข้างหลังเหรอครับ เดินไปทางไหนครับ
18ครับ เอสเตทขอบคุณครับ แล้วก็แตะบัตร เปิด ผ่าน กดลิฟต์ก่อนแป๊บหนึ่ง เปิดแล้วลูกอ้าวเข้าลิฟต์พอดีเลยไม่มีคนเลยครับมาแล้วครับชั้น18ปิดลิฟต์ ดาวน์โหลด ชั้น18ก็มีทีวีโฆษณาด้วยครับ <laughs> ไปเลยครับชั้น18เลย ตอนนี้ผมอยู่พระราม 9นะครับนี่ลิฟต์จะเร็วนิดนึง เดี๋ยวผมอนุญาตวางบิลก่อนนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอกันครับ ได้แล้วครับ วางบิลเรียบร้อยครับ เดี๋ยวดูว่าผมจะไปไหนต่อครับ ไปเจอกันที่ รังสิตเลยครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมมาถึง รังสิต ถนนวิภาวดีรังสิตตรงต่างระดับอนุสรณ์สถานนะครับ ดูครับนี่อนุสรณ์สถานนะครับ ตรงใกล้ๆนี่ อนุสรณ์สถานถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ไกลครับ ไปแล้ว เมื่อสักครู่ผมอยู่ ถนนพระราม 9วางบินถนนพระราม 9นะครับตรงตึกอาคารวรสมบัติ ผมจะมาวางบินที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ตอนนี้ผมมาถึงถนนวิภาวดีรังสิตช่วงต่างระดับ อนุสรณ์สถานแห่งชาตินะครับ เชื่อมระหว่างพหลโยธินกับวิภาวดีรังสิตครับ ตรงนี้นะครับ นั่งเพื่อนรถเยอะมาก รถเยอะครับ เมื่อสัก ก่อน งานแรกนะครับช่วงงานแรกผม ยื่นภาษีที่สำนักงานเขตบึงกุ่มนะครับตรงสวนสยามนะครับ งานแรก เสร็จแล้วผมมาพระราม 9ตรงตึกวรสมบัติผมก็ใช้เส้นทาง รัชดาตัดใหม่นะครับ ออกมาจากสวนสยามก็ใช้ ถนน รามอินทราก็มาเจอถนนรัชดาตัดใหม่ก็เลี้ยวซ้าย เพื่อที่จะมาเชื่อมต่อกับถนน เกษตรนวมินทร์นะครับ เขาเรียกเกษตรนวมินทร์เก่านะครับเขาเรียกประเสริฐมนูกิจนะครับ มาถึงเกษตรนวมินทร์ก็เลี้ยวขวา ปุ๊บก็เจอสี่แยก เลียบด่วนนะครับ ก็เลี้ยวซ้าย ผมใช้เลียบด่วนรามอินทราอาจณรงค์นะครับ เลียบด่วนรามอินทราอาจณรงค์วิ่งตรงมาเลยครับ ตรงนั้นเขาเรียกถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะครับ เลียบด่วนรามอินทรา วิ่งตรงมาถึงแยกพระราม 9สี่แยก ตรงพระรามถนนพระราม 9นะครับสี่แยกประดิษฐ์มนูธรรมเลี้ยวขวา ใช้ถนนพระราม 9ขาเข้า วิ่งตรงไป ก็จะไปเจอแยกผังเมืองนะครับ ก็ตึกวรสมบัติอยู่ตรงผังเมือง พอเสร็จจากตรงนั้นปุ๊บตึกวรสมบัติเสร็จ ผมก็ใช้ เส้นทาง พระราม 9วิ่งตรงมานิดนึงก็จะผ่านแยกอสมท แล้วก็ผ่านสี่แยกพระราม 9นะครับผมก็เลี้ยวขวาตรงสี่แยกพระราม 9นะครับ เลี้ยวขวาผ่านแยกพระราม 9ปุ๊บ ผมก็ใช้ถนนรัชดาภิเษกนะครับ ขาออกนะครับ วิ่งตรงมาก็จะผ่าน ผ่านแยก สามแยกตรง อะไรตรงบิ๊กซีนะครับตรงบิ๊กซี เรียกถนนสามแยก วัฒนธรรมนะครับ เลี้ยวขวาเพื่อที่จะใช้ถนนรัชดาภิเษกขาออก ผ่าน แยกห้วยขวางผ่านแยกสุทธิสาร แล้วก็ผ่านแยกพหลโยธิน ตรงมาปุ๊บแล้วก็ข้ามสะพานตรงต่างระดับจตุจักรนะครับเพื่อที่จะข้ามถนนวิภาวดีรังสิตเลี้ยวซ้ายวนซ้ายลงเพื่อจะเข้าถนนวิภาวดีรังสิตวิ่งตรงมาปุ๊บ ก็มาเจอถนนวิภาวดีรังสิตนะครับอ้าวรถเมล์ยางรั่วครับ เข้าถนนวิภาวดีรังสิต นะครับตอนนี้ผมมาถึงอนุสรณ์สถานแล้วนะครับ เดี๋ยวไป วางบินที่ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ ไปกันครับไปดูว่าผมจะไปที่ไหนต่อไปครับ อันนี้อยู่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ก็ยังไม่เต็มที่นะครับ ถ้าเปิดได้ไม่เต็มที่ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เสร็จจากวางบินฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเรียบร้อยแล้ว ฟิวเจอร์วันนี้มาเที่ยวห้าง <laughs> เสร็จจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตผมจะไปที่บางบัวทอง อำเภอบางบัวทองนะครับ อำเภอบางบัวทอง ผมจะใช้เส้น รังสิตปทุม รังสิตปทุมพอถึงรังสิตปทุมปุ๊บ ตรงไปปุ๊บจะเจอแยกบางพลูผมเลี้ยวซ้ายบางพลู เลี้ยวซ้ายแยกบางพลู ใช้ทางหลวงหมายเลข345นะครับ เพื่อที่จะไปเชื่อมกันต่อกับถนนกาญจนาภิเษก เชื่อมต่อถนนกาญจนาภิเษกเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปสุพรรณบุรีนั่นคือถนนหมายเลข340 340นะครับเพราะว่าตรง340ที่จะไปสุพรรณนั้น เขาทำเชื่อมกับ345เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาทำเชื่อมกับ345เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้โรงหนังเปิดไหมเนี่ย โรงหนังเปิดหรือเปล่า นะครับเมเจอร์ซีนีเพล็ก นะครับ เมเจอร์ซีนีเพล็ก ครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่า ไปบางบัวทองผมจะไปอำเภออะไรไปกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อสักครู่ผมอยู่ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ผมจะมาบางบัวทองอำเภอบางบัวทองตำบลละหาร ผมใช้เส้นทาง345นะครับ เพื่อที่จะมาเชื่อมกับ340นะครับ ตอนนี้ถนนสาย345นะครับ เชื่อมกับ340เพื่อที่จะไปสุพรรณบุรีได้แล้วนะครับน่าจะเปิดใช้ตั้งนานแล้วล่ะครับดูท่า แต่ก่อนเขาจะต้องไปกลับรถที่แถวแถวบางใหญ่อะนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วอันนี้ผมเสร็จจากตำบลละหารแล้วครับ ผมจะ ใช้เส้นกาญจนาผมก็เลยยูเทิร์นกลับมา อันนี้นะครับอันนี้มุ่งหน้าไป ปทุมธานีนะครับผมอยู่ถนน340เลี้ยวซ้ายมือผมจะไป กาญจนาภิเษกนะครับผ่านสามโคก แล้วก็ถึงนู่นเลยครับบางปะอินเลยนะครับ เลี้ยวขวาเข้าบางใหญ่ตลิ่งชันนะครับ ตรงไปจะไปปทุมธานีนะครับ นี่คือเส้น340นะครับ ฝั่งมาจากสุพรรณบุรี นี่นะครับ แวบเข้ามาปุ๊บ จากสุพรรณมาปุ๊บก็มาถึงต่างระดับตรงตลิ่งชันสุพรรณบุรีก็ ไปปทุมก็ตรงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้ามาจากปทุมธานีใช้345ก็ขึ้นสะพานยกระดับข้ามลง340ได้เลยนะครับ สะดวกมากครับตอนนี้ ไปเลยครับ ไปดูกันว่าผมจะไปที่ไหนต่อยังไม่เสร็จงานครับ ไปกันครับตามติดชีวิตแมสเซนเจอร์ครับ ลุยครับ ไม่หลงก็เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวยูทูบทุกท่าน เมื่อสักครู่นี้ผมอยู่ บางบัวทอง ครับอำเภอบางบัวทอง จังหวัด นนทบุรี ตอนนี้มาถึง อ่อนนุชซอย64นะครับ อ่อนนุช64เพื่อที่จะมารับเช็คอีกที่หนึ่ง นี่หาบริษัทนะครับ สยามโกลบอล ภาษาอังกฤษสยามโกลบอล สยามโกลบอลครับเข้ามาในซอยแล้วครับ เข้ามาในซอยนะครับเราหาบริษัทเขาบอกบริษัทใหญ่โตมาก เมื่อสักครู่ผมมาจากบางบัวทองครับผมก็เลี้ยวขวาตรงต่างระดับ บางบัวทอง ระหว่าง304กับ345นะครับ ผมก็ใช้เส้นกาญจนา ใช้เส้นกาญจนาวิ่งตรงมาก็ มาถึงแยกบางใหญ่นะครับตรงเซ็นทรัลเวลเกต ผมก็เลี้ยว ซ้าย แต่ช้าอยู่เรื่อยนะ เลี้ยวซ้าย ใช้ถนน รัตนาธิเบศรนะครับ ตรงมาอย่างเดียวเลยครับ ข้ามแคราย ข้ามแคราย ข้ามพงเพชร ข้ามวิภาวดีรังสิตมุดอุโมงค์เกษตร เชื่อมต่อกับถนนเกษตรนวมินทร์ วิ่งถนนเกษตรนวมินทร์มาเจอ แยกตัดกับประดิษฐ์มนูธรรมเลี้ยวขวาถนนประดิษฐ์มนูธรรม ใช้เส้นทางประดิษฐ์มนูธรรมมาเชื่อมกับถนนพระรามเก้า เลี้ยวซ้ายถนนพระรามเก้าวิ่งตรงพระรามเก้ามา เจอต่างระดับศรีนครินทร์ ข้าม ศรีนครินทร์บนซ้าย ถ้าศรีนครินทร์ขาออก ก็ผ่านแยกศรีพัฒน์ ผ่านแยกศรีพัฒน์แล้วก็ผ่าน แยกอ่อนนุชพอดีครับ แยกอ่อนนุชก็เลี้ยวซ้าย ก็เลี้ยวซ้าย ซอย64อยู่ตรงข้าม ตอนนี้ผมมาถึงนะครับ บริษัทใหญ่โตมากครับ สยามโกลบอล ก็น่าจะเป็น งาน ที่สุดท้ายแล้วล่ะครับผม ก็อย่าลืมเพื่อนๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่องตามติดชีวิต แมสเซนเจอร์ มาถึงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ผมขออนุญาตไปรับเช็คนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม ตามติดชีวิตแมสเซนเจอร์พี่แมทก็เยอะเลยครับผม